เด็กชายผู้มีความฝันใหญ่ได้มาถึงเมืองที่ปกครองโดยผู้มีธาตุไฟท่ามกลางความแข็งแกร่งของเวทมนต์ที่รายล้อมเมืองนี้ หลังจากได้รับความเห็นใจจากชาวเมืองเด็กชาย จึงได้รับอนุญาตให้เข้าไปพบกับเจ้าเมือง เด็กชายได้ร้องขอธาตุไฟจากเจ้าเมือง เพื่อนำไปสร้างเขี้ยวไดโนเสาร์ที่มีพลังมหาศาล สามารถนำไปรวมธาตุและเปิดสมุดเวท เจ้าเมืองผู้มีใจบุญได้ตกลงให้ธาตุไฟแก่เด็กชายตามคำขอออก แต่แล้วมีคนร้ายปรากฏตัวขึ้นพยายามชิงธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำเพื่อเปิดสมุดเวทจากเด็กชาย เพื่อนำไปปลุกชีวิตของเวหาคือคนที่มีพลังเวทมากที่สุด ที่โดนฆ่าตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อนเพราะแย่งชิงบัลลังก์จากพระเจ้า การต่อสู้เกิดขึ้นซึ่งเจ้าเมืองได้เข้ามาช่วยเหลือเด็กชายให้รอดพ้น ความต่อเนื่องของเรื่องราวยังคงปกคลุมด้วยความลึกลับและจะเป็นอย่างไรต่อไป ในส่วนต่อไปของวิดีโอโปรดติดตามการต่อสู้เพื่อหาเขี้ยวไดโนเสาร์เพื่อไปเปิดสมุดเวท และการเดินทางที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายและเขี้ยวไดโนเสาร์ที่มีพลังในตอนต่อไปความมหัศจรรย์ยังคงรอคุณอยู่